โลเท่าไหร่
130ค่ะ
130 บาทอ๋อ
ข้างในเป็นเบอร์กล่อง
ข้างในเป็นเบอร์กล่องอยู่ที่ตลาดเขาดินยังมีอีกไหมทุเรียนทุเรียนสวนหรือว่าทุเรียน
ทุเรียนสวนค่ะ
ตัดเองเหรอพี่
ทุเรียนที่สวนค่ะ
ทุเรียนที่สวน อันนี้ก็ร้านเจ๊อะไรคะ
พยอมค่ะ
เจ๊พยอมเจ๊พยอมมีเบอร์โทรไหม
ค่ะ มีค่ะ
เบอร์อะไรคะ
084
084
866
866
7609 ค่ะ
76
09
09 7609นะคะคุณผู้ชม ก็เนี่ยโทรมาได้ใครจะมาหาทุเรียนไปขายทุเรียนใกล้จะหมดหรือยังพี่ปีเนี้ย
รุ่นนี้เที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้าย
อ๋อเที่ยวนี้ไปเที่ยวสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมต่อไปก็ของจะแพงแล้วเนาะ
ค่ะ ปลายเดือนนี้รุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะออก
อ๋อปลายเดือนก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็จะปลายฤดูกาลแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ใครสนใจนะคะอยากได้ทุเรียน ไปขายเอากิโลกี่ตันก็โทรมาตามเบอร์นี้นะคะเบอร์เจ๊พยอม
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขายดีๆเฮงๆค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะ มีแต่เพลง พามาเที่ยว ตลาดทุเรียน เขาดิน โอ้มีแต่เพลง เนี่ย เพลงดังๆอาจจะปิดเสียงนะ มีแต่เพลง เข้ามาเปล่าไม่รู้ ดูก่อน นี่ ขายเป็นรถฝนก็จะมาไล่แล้วคุณผู้ชม ถามคันนี้ดีกว่า อันนี้หมอนทอง
หมอนทองจ้ะ
โลเท่าไหร่จ๊ะ
125 อันนี้ 130
125 อันนี้130ดูเนื้อกัน ดูเนื้อดูเนื้อ ก็แกะไว้ ดูเนื้อดูเปลือก ก้านก็สาก ร่องก็ชัด น้ำก็แหลมสวย
โอ้แก่ดีจ้ะอันนี้
แก่ดีโลข้างบนรถนี้เท่าไหร่จ๊ะ
125จ้ะ
125ทุเรียน หมอนทอง
หมอนทองจ้ะ
ระยองเนาะ
จ้ะ
ระยอง นี่ค่ะอยู่ที่ตลาดเขาดิน สวยมากรถนี้ คุณผู้ชมสวยจริงๆ นี่ โอ้ยใครได้ล็อตนี้ไปขายดีมากเลยเนี่ย คุณผู้ชมจ๋าทุเรียนตัดเองเหรอพี่
ตัดเองจ้ะ
ตัดเองเนาะ
ค่ะ
โอ้ พี่มีเบอร์โทรไหมจ๊ะเดี๋ยวไปบอกลูกเพจให้ลูกเพจได้โทรมาซักถามสอบถามราคาเผื่อขายได้
มีจ้ะ
เบอร์อะไรคะ
087
087
581
581
5680
5680 เจ๊อะไรคะ
จ้ะ แหม่มจ้ะ
เจ๊แหม่มเจ๊แหม่มขายอยู่ที่ตลาดเขาดินนะคะเนี่ยทุเรียนเจ๊สวยมากเลย คุณป้าอยากให้คุณผู้ชมที่ขายทุเรียนได้ทุเรียนดีๆไปขายเนี่ยทุเรียนสวยป้าเห็นแล้วปิ๊งเลยเนี่ยดูหนาม การดูทุเรียนแก่ใช่ไหมเจ๊ต้องดูแบบนี้เนาะหนามอย่างนี้หนามแหลมๆ สีน้ำตาลร่อง ห่างๆ ก้านสักๆปิงเป่งๆ นะคะคุณผู้ชม นี่คือเทคนิคการดูทุเรียน ซึ่งป้าก็ถามแม่ค้ามา
อ้าวนี่ก็พันเดียว
เนี่ย ถ้าใครจะมา หาทุเรียน ที่ตลาดเขาดิน นี่เลยโทรมาหาเจ๊แหม่มนี่เลย
ค่ะราคาไม่บอกผ่านขนาดนั้น
ทุเรียนแกสวย แม่ค้าก็จะขายหม้อป้าก็จะขายทุเรียน
วันนั้นเห็นเขาซื้อกันพันนู่นน่ะ
<laughs> นี่
ขายทั้ง
ลุง
นี่
มีคนมาขาย
แนะนำนะจ๊ะร้านนี้นะคุณผู้ชม
ใช่ก็พันเดียวกันนี่แหละ
ร้านเจ๊แหม่มเลย นี่อยากได้กี่ตันอยากได้กี่โลโทรมาหาเจ๊เลยนะ
เอาไปอีก100ไป ให้
นี่
ไป
เขาตัดเองทุเรียนเขาสวย
พิเศษเลย ไม่ต้องกลัวนี่ลูก
ผมไม่ก็ซื้อพันได้ไหมผมซื้อไม่ได้อะ
ดู นี่ สวยขนาดนี้ไม่อยากได้ไปขายเหรอคะ
พันฟ้าเชื่อฉันนี่
จริงๆก็ผมมาขายก็เขานั่งอยู่ ผมจะซื้อตั้งวันนั้นแล้ว
อ่ะ
ดู
นี่อยากได้ลูกทุเรียน150
ลูกนี้นะลูกนี้มีลูกเหล็ก
นี่
นี่ อันนี้คือ
ถ้าเอาเล็กด้วยเดี๋ยวพิเศษไป
อันนี้แหละเดี๋ยวไว้
135ลูกปิง มันแก่มากเลย
150ถ้าเอาเนี่ยด้วยเอา 65พอ
เนี่ย ทุเรียนสวยดีคุณผู้ชม คุณป้าจะพาดูแค่ร้านสองร้านนะวันนี้ที่เขาดินเพราะว่าฝนมันมาแล้วนู่นน่ะฝนมืดตึ๊บเลย นะคะ ทุเรียนรสนี้สวยจริงๆเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมช่องคุณป้าได้ทุเรียน
ตกไป 150 บาท 100 กว่าบาท 1,650 หมดนี่เลย
ของเจ๊แหม่มเนี่ยไปขายเนี่ยดูสิแก่หนามสวย นะคะ ร่องชัด
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เปลือกก็บางดูเนื้อเขาที่รส
125ครับ
อยากให้ได้ไปขายเลยนะคะใครที่หาทุเรียนไปขายติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ที่เจ๊แหม่มนี่จ้ะ ค่ะ ได้รถนี้ไปขายนะคุณผู้ชมลูกค้าจะไม่ผิดหวังติดใจ เราจะขายดีแล้วเราก็จะเป็นพ่อค้าที่ลูกค้าปลื้มใจเรา
เท่อะ
นี่ป้าแนะนำป้าเห็นแล้วปิ๊งเลยทุเรียนรสนี้
เท่าไหร่
125ครับผม
คนจันทร์ไม่พูด
สวยสวย
แต่ถ้าอยากจะขายเลยขาย22ก็ขาย
พูดสำเนียงเพราะ เออระยอง
แต่ 20ยังไม่ขาย
20 120ยังไม่ขาย125 122ขาย อยากได้ โทรมาหา
อะไรเนี่ย 1,600
เจ๊แหม่ม
1,650
นะคะ
โอ้ยเอาหัน
ชื่อตั้งสองเท่านั่นเนี่ย
จ้ะ
ก็ใช่
นี่จ้ะร้านนี้ฝากไว้อีกร้านหนึ่งที่ตลาดเขาดินระยองจ้าคุณผู้ชม
ฉันอยากได้ลูกโตไอ้ เขาอยากได้ลูกเล็ก
นะคะ
เอา1,600ไป
ก่อน จะมาซื้อมาขายก็ลองโทรมาเช็คดูนะคะกับเบอร์ที่ให้ไว้ค่ะ
เบอร์นี้ 30 130
ว่ามีของมีอะไรเราจะได้วิ่งไม่มาเสียเที่ยว
ครับ 130 อันนี้ 125
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ถามว่าที่อีสานมีไหม
เข่งเนี่ย 130
ร้านส่งทุเรียน
เอาไป
ป้าว่าไม่เห็นจะมีนะเพราะว่า ป้าก็เห็นแบบ คน ที่อีสานน่ะมาซื้อที่นี่ก็มี ฝนมาน่ากลัวคุณผู้ชม เนี่ยจะพาดูแค่นี้แล้วก็จะพากลับแล้วล่ะเพราะว่าแนะนำแค่ร้าน เจ๊แหม่มมันสวย ทุเรียนเขาสวย มาดูรถนี้อีกหน่อยนึง อันนี้ ดูทุเรียนรถนี้ ก็สวย
ยางเบิ่งน้ำรถ
คนมาซื้อมาขายกันเยอะแยะ ดูรถนี้ อันนี้โลเท่าไหร่จ้าพี่
อันนี้110จ้ะ
110เหรอ
จ้ะ
แล้วข้างในอะจ๊ะ
ข้างใน104จ้ะ
140อ๋อ110 140คุณผู้ชมมาดูหนามทุเรียนนิดนึง โอ้นี่ก็หนามสวยคุณผู้ชมหนามแก่หนามแหลมปิง เป่งก้านสากแล้วจ้าโอ้คุณป้าจะกลับแล้วนะเพราะว่าฝนมาแล้ว พอดีทำคลิปให้พ่อค้าแม่ค้าทุเรียน ได้รู้ช่องทางการซื้อขายทุเรียนไงจะฝากร้านไหมบอกเบอร์โทรก็ได้เผื่อเขาสนใจ
ไม่มีเลยหนูไม่มีโทรศัพท์
อ๋อแล้วไม่มีเหรอขายหน้าร้านธรรมดาเนาะ จ้ะ
ขายสวนในสวน
ขายสวนเหรอ
ตัดในสวน
อันนี้ทุเรียนสวนเหรอทุเรียนสวนพี่เองเนาะถ้าลูกค้าจะมาดูก็
จ้ะ
ต้องมาเองไม่
มาเองหมดแล้วด้วยเที่ยวสุดท้าย
อ๋อเที่ยวสุดท้ายแล้วทุเรียนหมดแล้วเหรอพี่หมดสวนเลยเหรอ
หมดแล้วเนี่ยธรรมดามันจะล้น
อ๋อนี่ทุเรียนจะหมดแล้วคุณผู้ชม
หมดรุ่นแล้ว
หมดรุ่นหมดรุ่นหรือว่าหมดสวนหมดฤดูเลย
ของหนูมันหมดสวน
หมดสวนเลยเนาะ
แต่ยังคนอื่นก็ยังอยู่เยอะ
นี่ดูร้านนี้โอ้ยฟ้ามาแล้วไปแล้วคุณผู้ชม ดู น่ากลัวไปแล้วจ้ะ
นี่ลมไหมล่ะไป เอาไหมป้า
ถ่ายรูปนิดนึงให้คุณผู้ชมดูค่ะไปแล้ว
ทุเรียนหน่อยสิ
ฮะช่วยซื้อเหรอพี่ <laughs>